ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพี่ชายรปภนะคะ หลายท่านหลายคนก็อยากให้นนทิยาตามให้นะคะความเป็นจริงเพิ่นส่งมาได้หลายมื้อแล้วนะคะนนทิยาก็ บ่ทันได้พร้อมที่จะอัดคลิปนะคะเพราะว่างานก็ยุ่งจักหน้อยมื้อนี้ก็เพิ่งจะไปทำวิธีไหว้ขอแนวทางของปู่พญานาคเพิ่งมานะคะ ใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงกว่านะคะกว่าจะกลับมาได้นะคะ ก็เลยต้องซ่าจักน้อยนะคะหลายท่านหลายคนก็อยากจะให้ตามให้นะคะมื้อนี้พร้อมที่จะอัดคลิปพร้อมที่จะลงแล้วนะคะแนวทางของพี่ชายรปภรู้สึกว่าจะ เอ่องวดที่ออกเก้าศูนย์เพิ่นก็ให้ศูนย์เก้านะคะลักร้อยบ่เข้านะคะ งวดนี้งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เพิ่นให้เป็นสี่หลักร้อยนะคะ สี่หนึ่งเก้านะคะเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกลับไปออกล่างนะคะ นะคะ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาบ่แม่นสี่นะคะเป็นเลขศูนย์นะคะ เพิ่นให้มางวดที่ผ่านมาสิบคู่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนี่เพิ่นจะตัดออกสองคู่นะคะ ให้มาแค่ สี่คู่นะคะสี่ชุดนะคะเลขสามตัวเป็นบนอย่างเดียวนะคะไม่เกี่ยวกับล่างนะคะแต่บางงวดที่ผ่านมานี่หนึ่งเก้าเป็นลงล่างนะคะ งวดนี้ อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะ ให้ส่งมาทางไลน์ได้สองมือแล้วนะคะนนทิยายังไม่ ยังบ่ทันพร้อมที่จะอัดคลิปนะคะ ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดเดี๋ยวเด้อค่ะ เพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะ นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอ่านแล้วก็จะโชว์ตัวเลขเป็นพักๆนะคะพี่ชายรปภงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะเพิ่นให้เลขสามตัวอย่างเดียวนะคะมีแต่สามตัวล้วนๆนะคะไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ มีหนึ่งเก้าห้านะคะ สองเก้าห้านะคะ สามเก้าห้า สี่เก้าห้า หกเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า แปดเก้าห้า ศูนย์เก้าห้านะคะแสดงว่าเพื่อนมั่นใจว่า มีเลขข้างบนเลขจะมาเก้าหาแต่ว่าหลักร้อยบ่มั่นใจเพิ่นก็เลยเอาหลักร้อยใส่นะคะ เลข เลขหลักหลักร้อยนี้มีแทบทุกตัวยกเว้นเลขหากับเก้าบ่มีนะคะทุกตัวมีหมดนะคะ เลขเก้าก็เลขหาบ่มีเนี่ยค่ะเพิ่นส่งมาให้นนทิยาทางไลน์นะคะ หนึ่งเก้าห้า สองเก้าห้า สามเก้าห้า สี่เก้าห้านะคะ หกเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า แปดเก้าห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้านะคะ เพิ่นส่งมาแบบนี้แล้วนนทิยาจะลอกใส่ กระดาษให้เพื่อความชัดเจนนะคะอันนี้เพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะ แสดงว่าอาจารย์บ่มั่นใจหลักร้อยนะคะ อยู่ในนี้หลักร้อยบ่มีหากับเก้านะคะ เลขสองตัวบนนี้ ตามสายตานนทิยาเพิ่นน่าจะเน้นเก้าหานะคะเก้าหาหรือหาเก้านะคะสองตัวบนนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่กระดาษให้เพราะว่าจะได้มีวันที่นะคะสามารถแคปหน้าจอได้ว่าเป็นงวดของวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ อ่าผู้ใดล่อแม่น้องรัตดาเลข เจ้านายที่เลขออกแสงอยู่ตรงหน้าอกพระพุทธรูปนะคะก็รอจักหน่อยเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นขอได้เพิ่นก็ให้คือเก่าเพิ่นบ่หวงนะคะส่วนมากเฮียเพิ่นจะขอช่วง เอ่อวันศีลสุดท้ายนะคะศีลสุดท้ายศีลสุดท้ายหรือว่าจะเป็นวันที่สิบสองนะคะ เราก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของพี่ชายรปภนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ เพิ่นหายเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะมีหนึ่งเก้าห้า สองเก้าห้า สามเก้าห้า สี่เก้าห้านะคะ สำหรับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือหกเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า แปดเก้าห้า ศูนย์เก้าห้านะคะ เลขอยู่ในนี้จะขาดเฉพาะ หา หาเก้าหากับเก้าเก้าหานะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะว่าแนวทางของพี่ชายรปภนะคะในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ก็ผู้ใดล่อเลขพอวงนะคะเลขพอวงนี่เป็นเลขผีหน้านะคะ ก็ใกล้ๆมือนนทิยาจังจะไปตามให้นะคะหลายท่านหลายคนก็โอนเงินมาให้นนทิยาไปให้พอวงนะคะนนทิยาก็บ่อยากไป บ่อยากไปหลายรอบนะคะจะไปโค้งสุดท้ายนะคะจะเอาไปมอบให้แล้วก็จะอ่านรายชื่อให้เห็นนำกันนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาให้พ่อคนสุรินทร์นะคะที่เพิ่นเป็นคนพิการนะคะ เดี๋ยวเพิ่นโทรมาเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเลขโค้งสุดท้ายเดี๋ยวนนทิยาจะโอนเงินผ่าน เข้าบัญชีเพิ่นแล้วก็จะอ่านรายชื่อเห็นนำกันว่าทุกบาททุกสตางค์ ถึงมือแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ฝันโค้งสุดท้ายนะคะว่าแนวทางของพ่อคนสุรินทร์จะเป็นโตใดนะคะจังหวะที่ผ่านมานี่เพิ่นย้ำอยู่เลขหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็เลยบอกว่าให้กันหนึ่งเก้านะคะเลขก็ออกเก้าหนึ่งล่างนะคะ สำหรับงวดนี้พ่อแล้วก็ยัง ย้ำอยู่ว่าฝันดีนะคะ เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าฝันดีของเพิ่นจะเป็นโตใดนะคะ เพราะว่าทุกคลิปทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะบ่สามารถรู้นะคะว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ ก็สรุปว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของพี่ชายรปภนะคะ เป็นบนอย่างบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ มีแต่สามตัวบนล้วนๆนะคะ เพิ่นจัดชุดเต็มมาให้นะคะ เป็นหนึ่งเก้าห้านะคะ สองเก้าห้าสามเก้าห้าสี่เก้าห้านะคะ หกเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าแปดเก้าห้าศูนย์เก้าห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซัมนี่นะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ คิดดีๆก่อนลงทุนนะคะ แต่ว่านนทิยาคิดว่าเลขสามตัวนี่ บ่ได้ลงทุนหลายเด้อค่ะ เลขอยู่ในนี่มีแปดคู่นะคะแปดชุดนะคะ ถ้าซื้อเอ่อ หาคูณหาเนี่ยมันจะเป็นเลขแค่แปดสิบบาทนะคะบ่ได้ลงทุนหลายนะคะ ลงทุนหน่อยๆนะคะ เลขสามตัวนะคะ ถ้าเข้าสามตัวตรงๆนี่ก็ ก็คุ้มนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะกันพลาดกันลืมเขาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของพี่ชายรปภนะคะงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ ผู้ใดรอคลิปของแม่น้องระดาเลขเจ้านายกระถาจักน้อยเด้อค่ะ ประมาณอีกบ่เกินห้าหกมื้อนะคะ ถ้าเพิ่นได้เร็วเพิ่นอาจจะหายเร็วนะคะเฮียเพิ่นก็ว่าถ้าได้นี่บ่หวงนะคะ คือปล่อยเลยนะคะ แต่ว่าจะบ่ให้ไปถามอยู่ร้านนะคะเพิ่นบ่ค่อยมีเวลานะคะเพิ่นให้เบิ่งทางช่องเอานะคะเฮาคอยติดตามไปนำกันว่างวดนี้ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่หกนะคะ แนวทางของแม่น้องระดานะคะ เลขเจ้านายเพิ่นนะคะพระออกแสงอยู่หน้าอกแล้วก็ขึ้นมาเป็นเลขนะคะ เขามาหางวดซ้อนนะคะ นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของพี่ชายรปภงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ